ครับ multi-tool คืออะไร multi แปลว่ามากกว่าหนึ่ง tool แปลว่าเครื่องมือ มีดพับก็ถือว่าเป็นเครื่องมือนะฮะถ้ามีเครื่องมือมากกว่าหนึ่งเราเรียกว่า multi ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามันเสือกมีมีดพับมีใบหนึ่งและข้างหลังมีที่เปิดขวด ผมเรียกมันว่า multi-tool แล้วนะเพราะมันมากกว่าหนึ่งไงเครื่องมือมันมากกว่า มากกว่ามีมีดอ่ะมันเสือกมีที่เปิดขวดมาด้วย หรือมันเสือกเป็นที่เปิดขวดที่มีมีดอ่ะแล้วแต่มันมีสองไงก็เรียกมันว่า multi-tool นะครับผมก็มันหยัดคำมันไว้แบบนี้นะฮะ multi-tool ที่เราเห็นเนี่ยมันก็คือการเอาเครื่องมือหลาย ๆ อย่างมาประกอบรวบรวมเข้าด้วยกันนะครับแบรนด์ที่เราเห็นเราคุ้นชินในบ้านเราที่เราจะได้ยินพบเจอบ่อย ๆ ก็คือ Leatherman นะฮะผมขายไหมผมเลิกขายไปแล้วนะฮะปัญหาเยอะ ไม่ใช่ของเขาไม่ดีนะ ปัญหากับตัวแทนจำหน่ายไม่เอาดีกว่า ปัญหาเยอะก็เลิกขายนะครับ ตอนนี้ที่ผมขายที่มีเลยก็คือของ NEXTOOLS นี่แบรนด์จีนราคาไม่แพงคุณภาพดี ผมขายได้เยอะกว่า Leatherman อีกนะ เพราะว่ามันไม่แพงไง แล้วคนก็ไม่ได้เน้นแบรนด์เนมอ่ะตัวเนี้ยราคาขายอยู่ตอนนี้เลยนะพันสองห้าสิบรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Flagship Pro สีดำถูกไหมถูกตายนะครับ แล้ว multi-tool เนี่ย มันทำงานได้เหมือนเครื่องมือแบบล้ำๆแบบเครื่องมือที่มันเอามารวมกันในนี้เลยไหมคำตอบก็คือทำได้ทำได้เท่าที่ขนาดมันเท่ากัน ยกตัวอย่างเช่น นี่คือคีมนะครับ เงียบมีสปริงด้วย แล้วคุณไปเจอครีมในครีมในโฮมโปรไม่ใช่ครีมครีมในโฮมโปรที่มีขนาดเท่ากันแบบเนี้ยไอครีมตัวละเจ็ดสิบแปดสิบอะสมมุติว่าปากมันเล็กแบบนี้นะ แรงก็ได้เท่ากัน เพราะมันคือหลักของฟิสิกส์เพียงแต่ว่าไอครีมเนี่ยมันเป็น stainless steel แต่ไอครีมเจ็ดสิบแปดสิบครีมตามก่อสร้างอ่ะ มันเป็นเหล็ก มันขึ้นสนิมได้ง่าย คุณจะพบเจอมันจะขึ้นสนิม แต่ว่ามันถูก มันเป็นเครื่องมือช่างพื้นฐาน แต่เราจะพบว่าไอครีมไอครีมแบบนั้นน่ะ ตัวขนาดเนี้ย ราคาสี่สิบห้าสิบบาทเองฮะโอเคไหมแต่ถ้าเป็นครีมที่มันตัวใหญ่กว่านี้ เช่นไอครีมที่มันมีก้างจับสีแดงอ่ะ หัวใหญ่ๆหนาๆกว่านี้นิดนึงอ่ะ ไอครีมสารพัดประโยชน์อ่ะร้อยหนึ่งมั้งใหญ่กว่านี้นิดนึงหนากว่านี้หน่อยหนึ่งได้แรงมากกว่านี้ด้วยหลักฟิสิกส์แค่นั้นเลยฮะแล้วมีดพับอะไรพวกนี้มันก็คือเอาทุกอย่างเนี่ยมายำยำใส่ไว้ในขาของไอ้พวกนี้มันก็จะมีไอ้คนที่มันนักคิดขึ้นมาว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงว่าในการออก product ให้มันน่าสนใจนะครับเนี่ยมีดพับตัวเนี้ย ใช้งานได้ดีกว่าไอ้นี้ไหมคำตอบก็คือไม่ อันนี้ใหญ่กว่า เห็นไหมเอ่อความยาวคมมากกว่า เวลาใช้งานก็ดีกว่า เก็บใช้เก็บอะไรก็สะดวกกว่า เห็นไหมเนี่ยผมเทียบให้ดูมีดกับมีด วัสดุก็พอกันนะในกลุ่มเนี้ย เห็นไหมแต่นี่มันได้มันเล็กมัน compact เขาออกแบบมาอย่างนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องมือที่เฮ้ยเราเฮ้ยเราสายช่างเราเป็นเด็กผู้ชายเราก็อยากมีมาเล่นกับเขามั่งวะนี่ก็เป็นเลื่อยเห็นไหมแล้วเลื่อยในตามโฮมโปรอะไรมันมีมีใหญ่และยาวกว่านี้เขาใช้งานเป็นเรื่องเป็นราวไงอันนี้ก็แค่แบบตัดกิ่งหน้าบ้านเล็กๆคือคือคือตัดมันหน่อยอะจริงไม่ต้องตัดก็ได้มึงหักก็ได้ คือมีขอเล่นหน่อยอะมันก็รวบรวมมาแค่แค่พอใช้ได้นะครับ นั่นคือฟังก์ชันฟังก์ชันของมัน แต่ถ้าในมุมมองของผมเนี่ย ฟังก์ชันของไอเนี่ยคือ next to คือเครื่องมืออะไรที่มันติดตัวคุณไป เวลาคุณเข้าไซต์งาน หรือคุณอยากจะพกเอ่อพวกแบรนด์เนมเข้าไป เวลาไปเอ่อไปคุยกับลูกค้าเงี้ยสมมติคุณเป็นผู้รับเหมาอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่งตัวดีจังมันก็เหมือนเหมือนเครื่องประดับที่มันติดตัวคุณอะโอเคไหมทั้งทั้งที่หน้างานคุณก็แค่ไปดูไปดาบอ่ะคุณไม่ได้ไปทำจริงหรอกเวลาทำจริงก็ให้ลูกน้องไปลงไปทำแต่เวลาคุณไปคุยกับเจ้าของเงิน เจ้าของเงินผู้ว่าจ้างคุณถูกต้องไหมบุคลิกมันก็ต้องดีหน่อยนะครับ ต้องพูดกันตรงๆว่าในสังคมปัจจุบันของเราเนี่ยหน้าตาเป็นเรื่องที่จำเป็นเพราะมนุษย์มันคุยกันตรงนี้ก่อน แต่งตัวอย่างกูเนี่ยไปรับเหมางานเดินเข้าไปอย่างเงี้ยเขาคงไม่คุยด้วยอ่ะถูกป่ะดูแบบเฮียจะทิ้งจะทิ้งจะหนีงานเมื่อว่าดูแต่งตัวไม่ภูมิฐานเลยว่าอะไรเงี้ยเออยกเว้นแต่ว่ากูเป็นคนมีชื่อเสียงอะนะแล้วแบบร่ำรวยอย่างเงี้ยมึงแต่งตัวไงก็ได้ถูกไหมถ้าคุณเป็นพวกระดับสูงๆหน่อยอ่ะเออคนรู้จักนับนับหน้าถือตาดูมีฐานะคุณจะแต่งตัวยังไงก็ได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นคนทั่วๆไปคนกลางๆคนหางานหาเช้ากินค่ำมนุษย์เงินเดือนการแต่งตัวให้มันเรียบร้อยผมว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นนะถ้าคุณต้องการจะเข้าสังคมสังคมคืออะไรสังคมก็คือการที่เราเข้าไปคุยกับหมู่คนนี่แหละแต่ในขณะที่คุณออกจากสังคมมาคุณจะเดินตลาดก็แต่งตัวแบบนี้ก็ไม่มีใครว่าคุณเพราะมันไม่ใช่สังคมถ้าคุณไปรับงานรับวิไปคุยกับลูกค้าจงแต่งตัวให้สุภาพน่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าแม้กระทั่งคุณไปสมัครงานนะครับเวลาคุณเดินไปสมัครงานเนี่ยคุณแต่งตัวมีแบรนด์เนมมีอะไรแต่งตัวให้มันสุภาพผมว่ามันก็จะได้เปรียบกับคนที่แต่งกายไม่สุภาพยังไม่ได้คุยกันเรื่องการศึกษาเรื่องอะไรนะอ่ะถูกไหมเนี่ยรายการสุขเล่าเรื่องจะเป็นแบบนี้ให้เราได้มาขบคิดกันนะครับเล่าผ่านเครื่องมือพวกนี้ว่าเฮ้ยในมุมมองเนี่ยมันคืออะไรวะมันจะแบบจะเอาไปตัดจะเอาไปหั่นเป็นครีมเอากันเอากันจนตายหรือเปล่าวะคำตอบคือไม่ใช่มันเป็นสินค้ากลุ่ม innovation ครับที่มนุษย์มันคิดค้นขึ้นมาเพื่อให้มันเกิดสินค้าที่มัน work smart ขึ้นมาทำให้มูลค่าของมันเพิ่มขึ้น ลำพังแล้วแค่เอาโลหะพวกนี้มาผลิตเป็นมีดก็ได้มูลค่านิดนึงแต่ถ้าคุณเอามีเครื่องมืออย่างดีมีการประกอบมีการออกแบบมีการดีไซน์เราจะพบว่าเราจะได้สินค้าอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งก็ทำตลาดได้เหมือนกัน เห็นป่ะถ้าโรงงานคุณสามารถผลิตแบบนี้ได้โรงงานคู่แข่งไม่มีคุณก็มีสินค้าที่มากกว่าเขาละหนึ่งหน่วย มันก็สามารถเพิ่มมูลค่าให้ธุรกิจคุณได้นะครับตัวนี้ที่ผมชอบมากๆเลยคือกรรไกร เพราะว่าขามันใหญ่ดี เห็นไหม ผมว่ามันเป็นจุดขายเลยนะไม่รู้สิผมอาจจะชอบกรรไกรอ่ะ เนี่ยนะครับหนาดิ ปึกดีเลยอ่ะคือกรรไกรแม่งเอาเรื่องจริงอ่ะตรงขากรรไกรก็จะมีสเกลอย่างนี้ อ่านี่ นะครับ เครื่องมือพื้นฐานต่อไปก็คือพวก ไอ้เล็กๆน้อยๆของมันนะนะ ก็เช่นพวก พวกไขควง นี่ หรือพวกคัตเตอร์มันก็จะอยู่ด้านขาด้านข้างตรงนี้ นะครับ นี่ สำหรับคนที่ชอบนับจำนวนเครื่องมือ ให้คุณนับซะให้พอนะครับ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าการนับเครื่องมือแล้วมันไม่มีประโยชน์ใด การนับจำนวนเพื่อตัดสินใจในการซื้อ พบว่าไม่ได้มีประโยชน์อะไรเพราะสินค้าเครื่องมือบางอย่างแล้วก็แทบจะไม่ได้ใช้นะครับเช่นผม ผมจะไม่นับเลยสิ่งที่ผมต้องใช้มากที่สุดในชีวิตประจำวันของผมก็คือ ชิ้นนี้ เอาไว้เปิดฝาจีบ อันนี้เรื่องจริงสัตว์จริงเลย สาบานเลยให้ตาย เอาไว้เปิดฝาจีบ อืม ใช้จริงใช้เยอะที่สุดเลย นะครับส่วนอย่างอื่น ไม่ได้ใช้ ถ้าผมจะต้องเสียตังค์พันสองห้าสิบผมว่ามันก็คุ้มนะถ้าผมจะได้ที่เปิดขวดแบบเนี้ย ไปนั่งเปิดให้กูชิว แล้วกูก็พับเก็บ ผมตกผลึกแล้วว่าเงินพันสองผมจ่ายได้และไอ้ที่เปิดขวดมึงไม่มีเลยไงที่บ้านมีแต่เหี้ยนี่มันก็เป็นอีกอันนึง ซึ่งกูยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ย จบเลือกซื้อของกันง่ายๆแบบนี้แหละนะครับแล้วแล้วพันกว่าบาทมันจ่ายได้ อ่าแต่ถ้าไอ้ตัวนี้แม่งสักสามพันผมอาจจะเดินหนี เฮ้ยที่เปิดขวดเราก็มีเราเอาตังค์สามพันไปทำอย่างอื่นก่อนดีกว่าอ่าไม่อีกเรื่องนะนี่คือเรื่องจริงนะแต่ถ้ามันพันกว่าบาทแล้วช่วงไหนแม่งไม่ติดแม่นี่แหละที่เปิดขวดอย่างดีเลย ก็แค่นั้นแล้วก็วางมันไว้ในครัว อย่างอื่นใช้อะไรไหมอ่ะก็คงไม่ค่อยได้ใช้อ่ะใช้อย่างมากก็พกเหน็บตูดไป แค่นั้นอ่ะให้มันอุ่นใจหรือเอาไว้ให้เพื่อนถามหรือเอาไว้ให้มันซื้อต่อก็ว่าไปอีกเรื่องนึง นะครับนี่คือการเลือกซื้อของผมส่วนการเลือกซื้อของคุณคุณท่านท่านแล้วแต่คุณจะใส่สเกลอะไรเข้าไปเลยแล้วแต่คุณคุณจะเลือกตามปริมาณสินค้าขนาดยี่ห้อหรือรุ่นอะไรที่เขาเล่นคุณก็เลือกเอา สุดท้ายต้องถามตัวเองว่าซื้อแล้วมีความสุขไหม หรือไม่ซื้อมันจะทุกข์ไหม พยายามวิ่งหาความสุข ถ้าซื้อแล้วแม่งทุกข์คุณอย่าไปซื้อเลย ต่อให้แม่งถูกถึงห้าร้อยคุณก็ไม่ต้องไปเสือกซื้อ แต่ถ้าพบว่าเฮ้ยอันละสองพันแล้วกูซื้อแล้วกูมีความสุขดีว่ะ คุณก็ซื้อ ถ้าอันละพันสองห้าสิบซื้อแล้วมันก็มีความสุขดีว่ะ กูก็ยังไม่เคยมีอะไรอยากซื้อเล่นสักอัน คุณก็ซื้อ ดัชนีการซื้อของผมง่ายมากนะครับ อ่ะวันนี้มาขมวดตอนท้ายนิดนึงนะครับ <coughs> กินน้ำหน่อย multi-tool คือเอาเครื่องมือหลาย ๆ อย่างมารวมกันทำให้มันเล็กทำให้มัน smart ใช้งานได้ตามขนาดของมัน ถ้าเทียบเท่ากับเครื่องมือพื้นฐานที่มีขนาดเท่ากัน และมันไม่ใช่สินค้าจำเป็น ผมเรียกมันว่าของฟุ่มเฟือย คุณสามารถเอาเงินพันสองห้าสิบนี้ วิ่งเข้าไปในห้าง ซื้อของออกมา คุณได้ลูกหมูด้วยนะ <laughs> คุณได้ไขควง คุณได้ที่อะไรเต็มเลยนะครับ อ่ะโอเค วันนี้ก็สั้นๆแค่นี้เมียโทรตามแล้วสวัสดีครับ